สวัสดีค่ะ มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถตู้ฮุนได 11 ที่นั่งที่ออปชั่นดี ราคาประหยัดไมล์เพียง 70,000 กิโลนะคะ มีประวัติดูแลและเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ ออปชั่นภายนอกภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถตู้ Hyundai 11 ที่นั่งนะคะ ที่ออปชั่นดีราคาประหยัดตามที่บอกไว้นะคะ และคันนี้มีประวัติดูแลเลขไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ ยังได้เป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะคะ ออปชั่นของเขาก็คือมีติดตั้งจอเพดานมาให้แล้วนะคะ และคันนี้ราคาก็ดีมากๆนะคะ วันนี้เราจัดให้ในราคาเพียง 679,000 บาทนะคะ กับ Hyundai H-1 2.5 Elite มาในปี 2015 ออปชั่นจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Hyundai นะคะ Elite นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำสลับกับสีโครเมียมดูสวยลงตัวมากๆนะคะ มีโลโก้ตัว H Hyundai ใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ทางด้านหน้านะคะ ไฟหน้าดวงใหญ่ๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ และยังได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถจะเป็นสีน้ำตาล สีสวยมากๆนะคะ ลูกค้าใครได้ไปนี่แบบ คุณภาพดีแน่นอนนะคะ สีสวยดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะสำหรับคันนี้ และถัดมานะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้ล้อแม็กอลอยขอบ 16 สเปคเดิมจากศูนย์เลยนะคะ และกระจกมองข้างคันนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ มือจับยังได้สีโครเมียมกันรอยแบบนี้นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะ 11 ที่นั่งนะคะ ดูสวยมากๆนะคะคันนี้และติดตั้งจอเพดานมาให้แล้ว เราให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ และสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้ายดวงใหญ่ๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ และมีโลโก้ฮุนไดนะคะ นี่ค่ะ มีโลโก้ฮุนไดแบบนี้ และมีกล้องมองหลังนะคะ และคันนี้เขาเป็นตัว Elite นะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Elite อยู่ตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังนะคะ คันนี้ก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลย เรารับประกันโครงสร้างนะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับภายในนะคะ ยังได้เป็นเบาะ 11 ที่นั่งสีเบจนะคะ และสำหรับแถวที่ 3 นะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้ได้เลย เลื่อนขึ้นไปก็สามารถวางของวางสัมภาระได้เยอะมากๆ และสำหรับภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของเจ้า Hyundai คันนี้นะคะ มาพร้อมกุญแจทั้งหมด 2 ชุดนะคะ เพียงแค่เสียบและบิดสตาร์ทแบบนี้ได้เลย โอ้โห และยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แผงประตูนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ดูสวยลงตัวมากๆนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า และในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสอย่างดีนะคะ มีออปชันฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถฟัง FM AM วิทยุอะไรต่างๆได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ และมี Navigator นำทางให้นะคะ และคันนี้ยังได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ มีช่องเสียบ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะ USB ต่างๆให้นะคะ และสำหรับเบาะ ตรงกลางนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็สามารถพับราบไว้แบบนี้ได้เลย สามารถวางของวางแก้วได้นะคะ และคันนี้เลขไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติดูแลนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้เลยนะคะ และคันนี้ยังมีคู่มือนะคะ มาให้อีกต่างหากนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มี book service นะคะ มีประวัติดูแลนะคะ และสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ จังได้เป็นเบาะ 11 ที่นั่ง เป็นเบาะหนัง 11 ที่นั่งสีเบจ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีและใหม่มากๆนะคะ เบาะไม่มียับมาเลยนะคะ ยังตึงยังแน่นนะคะ และภายในบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ทั้งหมด 3 ตอนนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือยันเลยนะคะ สะอาดมากๆ ใหม่มากๆ และสำหรับ Hyundai นะคะ แอร์เขาเย็นนะคะ ทั่วห้องผู้โดยสารแน่นอนนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะยังติดตั้งจอเพดานมาให้เพิ่มนะคะ ออปชันฟังก์ชันนี้แน่นมากๆ แถมราคาดีอีกต่างหาก และเรานะคะไปชม ห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยค่ะ และสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้ากันเลยนะคะ คานด้านหน้าก็น็อตไม่มีขันไม่มีขยับกันเลยนะคะ ฝากระโปรงก็ยังใหม่ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ และ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,500 ซีซีนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เครื่องยนต์คันนี้ใสสะอาดมากๆนะคะ ให้กล้องซูมให้เห็นเลยนะคะมอกก็ยังอยู่ครบนะคะ และเครื่องยนต์ใสสะอาดไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ ฝากระโปรงก็ปิดง่ายมากๆเพียงเท่านี้เลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้นะคะได้ 11 ที่นั่งนะคะ เป็นรถตู้ Hyundai 11 ที่นั่งนะคะ ออปชั่นเขาก็ดีนะคะ ราคาแถมดีมาก ราคาประหยัด ราคาไม่ถึง 700,000 เพราะวันนี้เราจัดให้เลยในราคาเพียง 679,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดเราก็ฟรีแวตฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ เครดิตดีนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 12,000 บาทต่อเดือนนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ เข้ามาเลือกชมรถที่ร้านกันได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ ร้านเรานะคะหาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนะคะ หาง่ายมากๆ หรือสามารถ search ใน Google Map นะคะ เป็นภาษาไทยคำว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปบริการนะคะ ถึงที่บ้านและที่ทำงานเลยนะคะ และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถอีก เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันนะ หรือจะโทรเข้ามาหาเราก็ได้นะคะ เรามีทุกช่องทางเลยให้ลูกค้าติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok เว็บไซต์นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทาง หรือจะโทรวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมเช่นกันเลยนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นรถนะคะ 11 ที่นั่งสวยมากๆนะคะ ราคาดีใครเล็งอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ